สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่ง ผมโด่งนะครับ หัวข้อในวันนี้ผมมีคอนเทนต์ที่อยากจะมอบให้กับทุกท่าน ซึ่งอยู่ในกระแสในวันนี้แน่นอนนะครับ ในหัวข้อ เป็นโควิด -19 ทำประกันสุขภาพไว้เบิกเคลมได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ผมเข้าเรื่องเลยนะครับ ตอนนี้ในสถานการณ์โควิด -19 นั้น นะครับ มีคนติดโควิดมากมายนะครับ มีคนติดโควิดมากมายนะครับ พูดในภาพรวมนะครับ ในทุกบริษัทผม ไม่การันตีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ทุกบริษัทนะครับ ก็เอาว่าในภาพรวมถ้าท่านทำประกันสุขภาพไว้นะครับ แล้ว ไม่สบายนะครับ ในภาพรวมก่อนนะฮะไม่สบายนะครับ ก็หมายถึงโควิด -19 ด้วยนะฮะแล้วท่านเข้าไปนอนในโรงพยาบาลแล้วมีการแอดมิดคือนอนในโรงพยาบาลนะครับ มากกว่า 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ผมว่าไม่การันตีนะครับ แต่ผมเชื่อในภาพรวมก็คือ ถ้าท่านมี 2 คุณสมบัตินี้ 1 ไม่สบายจริงๆ 2 แอดมิดหรือนอนนะฮะหรืออยู่โรงพยาบาลมากกว่า 6 ชั่วโมง ท่านสามารถเบิกและเคลมได้ ในทุกๆบริษัทบทฟังอีกครั้งผมไม่การันตีนะครับ เพราะผมไม่ได้อยู่ทุกๆบริษัท ผมอยู่บริษัทเดียว นะครับ อันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ผมต้องพูดในเรื่องของบริษัทแล้ว เพราะว่าผมอยู่บริษัท AIA นะครับ ผมจำเป็นต้องตอบ ในส่วนของบริษัทที่ผมสังกัดอยู่ เพราะบริษัทอื่นผมไม่สังกัด ผมไม่ตอบได้นะครับ ไม่สามารถตอบได้ แต่ผมตอบในเรื่องของบริษัท AIA ที่ผมสังกัดอยู่นั้น นะครับ ผมมีลูกค้าเป็นโควิด มากกว่า 3 รายนะครับ และวิ่งกันบริการแบบว่า วิ่งกันแบบ <laughs> หูดับตับไหม้กันเลยนะครับ ที่เพื่อที่จะบริการลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ ผมมีประสบการณ์แน่นอนนะครับ ขอยืนยันการันตีบริษัท AIA ที่ผมสังกัดอยู่นะครับ เบิกเคลมได้แน่นอนนะครับ เบิกเคลมได้แน่นอนนะครับ ถ้าท่านมีการ รักป่วยจริงเป็นจริงและ เข้าไปแอดมิด นะครับ หรือไปนอนหรืออยู่ไม่ต่ำกว่า 6 ชั่วโมง ท่านสามารถเบิกเคลมได้ในประกันสุขภาพของบริษัทที่ผมสังกัดอยู่ และเพิ่มในอีกข้อหนึ่งคือในกรณีที่ท่านไปตรวจเองนะครับ แล้วมีค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิด ถ้าท่านตรวจ นะฮะ ถ้าท่านตรวจแล้ว เป็นแล้วเข้ารักษาในโรงพยาบาล ท่านเก็บบิลไว้นะครับ ค่าตรวจเนี่ยจากประสบการณ์ผมลูกค้าที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย นะครับ ค่าตรวจ 4,000 บาทโรงพยาบาลเอกชน เบิกเคลมได้ผมเบิกให้เรียบไปร้อยไปแล้วนะครับ ก็ สามารถเบิกได้แล้วทำมาแล้วเมื่อ 2-3 อาทิตย์มานี้เองนะครับ เบิกให้ลูกค้าเรียบร้อย ย้อนกลับไปเบิกเรื่องค่าตรวจได้นะครับ ถ้าท่านเป็นโควิดจริง และเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ ก็สามารถเบิกค่าตรวจนั้นได้นะครับ และยังเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ ถ้าหากท่านได้รับการ isolation นะครับคือเตียงเต็มแล้วได้รับการยืนยันจากโรงพยาบาลว่าให้ท่านกลับไปพักรักษาตัวที่บ้าน หรือเราเรียกกันว่า isolation นั้นเนี่ยนะครับท่านสามารถเบิกค่าชดเชย นะครับและค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ จากบริษัทที่ผมสังกัดอยู่ด้วยแม้ท่านจะนอนอยู่ที่บ้านเช่นถ้าท่านมีค่าชดเชยรายวันที่ทำอยู่นะครับ จำนวนวันแล้วเท่าไหร่นะครับท่าน isolation ที่ นะครับที่บ้านกี่วันก็สามารถได้รับค่าชดเชยรายวัน เหมือนกับนอนโรงพยาบาลแต่ว่าต้องได้รับการรับรองจากโรงพยาบาลนะครับและอยู่ใน สายตาของแพทย์ตลอดนะครับซึ่งมีการติดต่อกับ โรงพยาบาลตลอดนะฮะซึ่งโรงพยาบาลจะออก เขาเรียกว่าใบ เขาเรียกใบอะไรนะฮะใบรับรองแพทย์นะครับออกมานะครับก็สามารถเบิกได้นะครับ อันนี้เรายืนยันเพราะผมทำเรื่องเบิกเรื่องเคลมมาเรียบร้อยแล้วครับกับลูกค้าของผมที่เป็นโควิดเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ขอให้สบายใจได้หวังว่าจะได้คำตอบกันนะครับสำหรับท่านที่ติดโควิดแล้ว เข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับหรือแม้กระทั่งอยู่ที่บ้าน แต่ได้รับความเห็นชอบจากแพทย์แล้วนะครับอันนี้ก็สามารถเบิกเคลมกับบริษัทประกันได้ โดยเฉพาะของผมส่วนในภาพรวมของบริษัทอื่นผมตอบได้ไม่เต็มปากนะครับอันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับไม่มากก็น้อยนะครับขอให้ทุกท่านนะครับรอดพ้นจากการเป็นโรคระบาดโควิด -19 ทั้งปวงนะครับแล้วก็หวังว่าท่านจะผ่านพ้นวิกฤตนี้จากการไปได้แล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันครับสวัสดีครับ